ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุขนนะครับเด้อ ครับมาตามต่อกันรอบใหม่ครับมื้อนี้ก็ตามต่อกับลาวพัฒนานะครับของบ่าวแหลมนะครับ ครับของบ่าวแหลมรอบเมื่อคืนนี้นะครับก็ เข้านะครับเข้า สองหกนะครับตัวกลับนะครับ ครับเอามาเบิ่งผลหวยลาวเมื่อคืนออกก่อนนะครับเนาะ คืนวันจันทร์นะครับที่สอง ตุลาคมเนาะครับเนาะ เลขที่ออกนะครับเจ็ดสองเก้าแปดหกสองนะครับเลขท้ายสามตัวกับแปดหกสองครับ ส่วนสองตัว ท้ายบนนะครับออกหกสองนะครับส่วนเลขล่างออกเก้าแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาเฮงๆปังๆนะครับ ครับเข้ามาเบิ่งผลหวยลาวนะครับของ บ่าวแหลมรอบเมื่อคืนก่อนเนาะครับเนาะ เอา รอบนี้นะครับขอให้ปังๆอีกเด้อบ่าวแหลมนะครับ ครับมาเบิ่งผลงานของบ่าวแหลมรอบเมื่อคืนก่อนเนาะครับเนาะ ครับนี่คือผลงานของบ่าวแหลมรอบที่แล้วนะครับรอบเมื่อคืนนะครับ เลขออก หกสองนะครับนะครับรอบนี้ เลขวิ่งของบ่าวแหลมนะครับเด่นสองนะครับก็เข้าเลขวิ่งนะครับ ส่วนเลขออกหกสองนะครับเขาของบ่าวแหลมเขาสองหกครับเขาตกกลับ ครับก็ถือว่าสุดยอดของบ่าวแหลมนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่อีกครับ ลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับ วันพุธนะครับวันพุธ สี่ ตุลาคมนะครับ สองห้าหกหก <coughs> ลาวพัฒนา บ่าวแหลมนะครับ บนล่างนะครับ วิ่งลูดนะครับ <coughs> หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด นะครับ เด่นที่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับของบ่าวแหลมเด่นที่เจ็ด ชุดจับคู่นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามครับมีเก้าคู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับตัวเด่นของบ่าวแหลมนะครับเป็นเด่นให้อยู่หกคู่นะครับ ก็มี เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ เอาให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอยสักก้อนครับ วันพุธที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดจับคู่ก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะครับ ครับสำหรับทางช่องครับก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ กับตัวเลข ก็ ลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เดี๋ยวไป เปรียบไปเทียบเบิ่งนะครับนะกับสำนักอื่นนะครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับบ่าวแหลมนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดี ได้ลงให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี เฮานะครับเดี๋ยว ไปวิเคราะห์เบิ่งซอยกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับตัวเลขมันจักสิออกมันออกตัวใดนะครับเนาะเฮาก็บ่รู้นะครับ เพียงแต่ ทางช่องหรือว่าอาจารย์แต่ละอาจารย์เพิ่นก็วิเคราะห์มาให้พี่ให้น้องเฮานะครับ <coughs> บ่สามารถสิยังรู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ <coughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อเดินทางไปไสมาไสครับช่วงนี้ฤดูฝนครับหน้าฝนครับ กำลังพายุกำลังสิเข้ามาอีกครับพี่น้องการเดินทางก็ระมัดระวังครับ ครับไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยสุขุสุขคนครับด้วยความเป็นห่วงของ เซียนนาดีนะครับ เป็นห่วง พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นการเสี่ยงโชคหรือว่าการเดินทาง ไปไสมาไสทำบุญไสก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮา ระมัดระวังในการเดินทางครับเพราะว่ามัน ถนนมันลื่นนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด ท่านที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สิได้เห็นคลิปใหม่ๆนะครับของเซียนนาดีนะครับ บ่ว่าสิ เด็ดดังทางใดนะครับเซียนนาดีก็สิไปตามให้ พี่ให้น้องเฮา ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม